สวัสดีเสาร์วันพุธนะครับที่17นะครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งในค,ครัววันนี้เราได้มีนูอะไรกินกันครับฮัลโหลสวัสดีเช้านี้ทำอะไรกำลังให้กับข้าวกับพ่อหน้าจ้าออมอันก็ลัาสิโมกปะอนอะไรข่ป่าว้าวตอนไปซื้อที่แรกว่างไหนก่อนโมกขี่ปลา เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อโมขี่ปลาไปสา่น้องซื้อแล้วแหละพาไปแล้วเดี๋ยวบอกอันนีขี่ปลาอยู่เ่ราะก็เห็ไข่ปลาสับมอห์นี่ไงไข่ปลาอีไข่ปลาพี่น้องอย่ากินอยากินออขี่ปลาออขี่ปลากินหัวตัองก่อผ้าเห็ดแต่นี่เป็นไข่ปลาครับพี่น้องแล้วก็เมนูทําผ่านไปแล้วอยังเงาอยังหัวรอคือหัวรอหนีมาเร็วเดี๋ยวบังสิีก็จะเกลื่อนแล้วไง แกงอ่อมครับพี่น้องแกงอ่อมเนี่ยว,ว้ยาวร,ร้อนร้ายแจกข้าวแต่จะพาไปเบิง้งอ่อ,อสู่น้ำมาตอนนี้ว่ามันได้สายซ้ำได้แล้วนะครับว่ามันดูซ้ำได้แล้วเพราะว่าถ้าสู่แห้งกระสีคันนี้ปลาจะเก็บปลาแล้วก็ทมดินนะครับเพื่อสิได้แม็นแ่ง สวสีหอดปิดปงเอ้ยสวสีหอดเปิดโป้งให้มันเด็ตังที่นะครับอันนี้เป็นที่ตรงขามหน้าบ้านครับพี่น้องกันเยื่อเยื่อว่าเชิงขาปวดครับพี่น้องที่ตรงนี้ตะกี้เพื่อนกับประกาศขายแต่ว่าเพิ่นเอาไปออกแล้วเพิ่นบอกว่าพว่ขายจะบากะบ่นนี้ับไปเปาเพื่อนนะเพิ่นใจดี <c oughs> ที่ตรงนี้คุณแม่ได้อะไรกินครับ ะพ่อปลาทูเกีียวไข่เกียวไข่ว้าวรถบัสจากสิงบุรีครับพอโชคแต่คือมาอยุ่หนี่เลยบอกว่าไปซ่อมรถว่าเออไปซ่อมมันรถได้ปกีเมือกินหอดคิดถึงพ่อน่าคิด <c oughs> ถึงพ่อน่าผมจะกลับไปอยู่กับพ่อน่า <c oughs> กลับมาอีกทีพี่น้องพี่น้องสามารถอ่อมีจัดพี่น้องอยากไปเที่ยวไปยังเป็นแบบขอบครัวใหญ นะครับหรือว่ามู่บ้านก็สามารถมาเสารถของพอได้เด้อพหน่องเด้อเดี๋ยวจะไปดูอันนี้มาทางนัดที่จริงมันมีทางอีกเพื้นที่ตรงนี้ครับนี่ครับพื้นที่ใหม่ที่ใหม่นะครับตรงนี้แถวเขียวนี้แล้วก็สัตว์นี้นะครับก็จะถมอันนี้เป็นเ <c oughs> ห็นมันแน,น่นจะได้มาตั้งวิธีสอบไงหล้วกะัหันไปทั้งฝุ่นตั้งสิบปอนตั้งสิบปอด้ยอยากไร อัปเดตกันครับโอ้ยตายแล้วน้ำฮัลโหลสวัสดีผู้ชมเป็นไงแค่เสีย,ออยแล้้ยังเวีดวยดน้ำขึ้นเห็นเนี่ยว้าวไกลแล้ว มีปลาไหมมีม,สา,า,<ะ>มาสูบก็หึงต็เศร้าวะมาสูบตอนไหนกี่โมงอ่ะกี่ห้าแ <c oughs> ย่จึ่งนี่โอ้ยมาเก็บปลาได้พี่น้องอะไรนะปลาเยอะปลาเยอะเลยมนะาเสรเ็จให้ทันก่อนเที่ยงนะเราจะได้เก็บพอรอบบ่ายเราจะได้ไปใส่เสียงพี่ ฝากคนกั้นเพลงครับพี่น้องเชื่อ,อสุดท้ายครับมื่อนีนนันกัดจีดไปอัดเชียงอีกรอบนึงนะครับฝากกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีคุณได้สวัสด,ดีค่ะไม่อยัางไะบ้านนี้มาเก็บป่าพีนน <S <S ่น้องที่ไม้ห่อนเราคือบัลงให้เรี่องหน่อยลงเมืองสะกดสิซฉพามึงวัดบิบบ่าสะกดจังสิลงมาเก็บป่าที่ไม่ห่อนหน้าซื้อเห็ดสำนักงาน ของตัง้งวิธีโอ้ยดีหลายข่อยมากมากแต่เมื่อกี้มันมีเต่าหรืเต่านี่หัวเต่าพี่น้องมาลุกลาครับตอนนี้บิ่มกําลังกับมองปักก,ากําลังสีลุงครับพี่น้องไปไปดูกัน <c oughs> น,ยยน้ำไหลใหญ่ดิเสียวจังดิอันน่ะวุย้ยไปดูกันครับ โอ้น้ำเนี่ยน้ำมันหลายตัวเนี่ยหนคือสิบคือเป็นบ่อกเอยไปสิไปจับได้โดนน้ำเชียงหัวเขาขุมันลมมันบ่อบ่กบ่คือดอกมะเขียวไปซื้อเอาปลาน่ะนี่เตน้เาน้ำตายแล้ว โอเฝ้าแล้วครับพี่น้องว่าได้ดอกปลาได้พักบุ้งเปกผัดห้องผัดแล้วไปซื้อเอาปลาไปซื้อไปซื้อปลาไปตลาดไปตลาด